ตอนนี้นะคะเราวาร์ปออกมากินมื้อกลางวันใช่ปะ
ใช่ครับ
บ่ายสาม
บ่ายสามเวลาปกติของเรา
เราอยู่ที่ร้านเจแดงบางควาย
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ตรงถนนไปชะอำ
หน้าหน้าโรงพยาบาลชะอำอะครับ
เออ
โรงพยาบาลชะอำอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆเลยเลยโรงพยาบาลชะอำมาหน่อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ จะเป็นร้านที่แบบว่าขับผ่านที่ไรก็หูคนเยอะจังเลยหู
เออ
คนเยอะจังเลย
ต้องแบบต้องถอดใจแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยววันหลังมากินละกันอะไรเงี้ยอืม
เออ ไม่เคยได้กินสักทีว่าแบบว่าคนเยอะมากเมนูเยอะมากเลยนะคะเยอะมากตะกี้เราสั่งไว้แล้วสี่เมนู เนาะ
อืม
คอยกำลังชงเชงชงเชงอยู่ในครัว
เออ ใช่
เดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารกันค่ะ
รัด ครับ
กับข้าวมาแล้วค่ะเฮียถามว่าสั่งอะไรเนี่ยไม่เกรงใจอากาศเลย
โดยเฉพาะ
อันนี้ก็คือ เอ่อปลาอ้าวลืมชื่ออีกอะ
ปลาแกงป่าปลาทราย
yes ใช่อืมน่ากินมากอืมอันนี้เป็นหอยตลับผัดพริกเผา
อืม อืม อืมหอยตลับผัดเผาฮะ
ใช่ แล้วก็อีกจานหนึ่งจะเป็นทะเลผัดชาค่ะ
ทะเลผัดฉ่าจ้า
ส่วนอันนี้จะเป็นแก้เผ็ดนิดนึงปลาทูทอด
อืม ปลาทูแดดเดียว
ปลาทูแดดเดียวเออ
อ่าทูแดดเดียว
ค่ะใช่ กินเถอะหิว
ใช่แล้วหิวแล้วฮะ แล้วดูอากาศครับดูแดด แดดขนาดนี้สั่งกับ
สั่งอะไรไม่เกรงใจอา
เออ
สั่งอะไรไม่เกรงใจอากาศ
ใช่สั่ง
แซ่บมากอะแต่ละอย่าง
สั่งอาหารไม่เกรงใจอะ
หิวหิวน้ำลายไหลละ
<laughs> เผ็ด เผ็ดตายไปข้างหนึ่งโอเคครับงั้นกินข้าวกันดีกว่า เป็นไง
อืม แซ่บมาก
จับมาก
อืม กุ้งตัวใหญ่มาก
<laughs> อะไรฮะ
กุ้ง
กุ้งกุ้งตัวใหญ่มาก อ๋อเมื่อกี้กินไม่เจอกุ้ง
อื มเนื้อ
อืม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 หนอนหออร่อยจริง
อืม
อืมหนูกุ้งตัวเบลอ
เนื้อเด้งมากเลยอ่ะ
อืม
เผ็ดอ่ะ
อืม
เราใจ
มีหน้าเราคนเยอะ สมสมสมชื่อ
เราใจมาก
เออโหรสชาติจัดจ้าน
สุดๆอร่อยมาก
ทำไมนะ
อร่อยมาก
เออหอยใหญ่อุ้ยโอ้ยโอ้ยข้าวหล่น
อืม
อืม
หอยแน่นมาก
อืม อืมดูดิ
น้ำมัน
ตัวใหญ่
พริกเผาใช่ไหมเราสั่งเป็นพริกเผา
อืม อืมหอยหมึก
อร่อยมาก
หอยตลับ
อืม แล้วตัวปลาทูมันมีรสน้ำปลาหวานอยู่ข้างนอกอืม
อ้าวเหรอ อ๋อ ถูกใจผัดฉ่ามากอะ
อืม
คือแบบเครื่องเขาถึงมากอันเนี้ยถึง ถึงเครื่องสุดๆแล้วแบบ กระชายแบบกลิ่นแบบโหสุดยอดอะ แกงป่าปลาพาย คือเครื่องเขาเยอะ อันนี้ต้องแนะนำนะครับว่าแกงป่าเนี่ยไม่ต้องซดน้ำนะ มันเผ็ด
แต่ก็อาจจะมีคนอยากกินก็ได้นะ
คือก็กินแต่ปลาไงฮะอยากกินแต่ซดน้ำ โหดมากนะขอบอก
ป้าบอกฉันอุตส่าห์ทำนะ
อืมอร่อย
ทำไมไม่ซดล่ะฉันอุตส่าห์ทำนะ
อร่อยถึงเครื่องเลยนะ ก็ได้ดูก่อนแล้วกันยอม อืมอร่อยมาก แกงป่าปลาพายอร่อยมาก เมนูนี้แนะนำ
<laughs> กุ้งเด้งมากเลยอ่ะ
ไม่รู้ยังไม่ได้กินสักตัว
อ้าวจริงเหรอ
<laughs>
อ่าก็ได้
แต่ร้านนี้ต้องทำใจหน่อยนะเพราะร้านเขาอยู่ริมถนนเสียงจะดังนิดนึงต้องขอโทษด้วย กุ้งดี
ใช่ เนื้อแบบเด้งชุบชับชุบชับ
อืม แล้วจะให้ดูนี่
น่ากินกลับบ้านมากเลยนะ
เออว่ะแวะมาซื้อกลับบ้านก็ได้นะ
อืม
ขากลับเนี่ย
อืม
แล้วก็หอยตลับเนี่ยเพื่อนดูเพื่อนเพื่อนดูนะ
หอยใหญ่
เต็มฝาเออหอยใหญ่เต็มฝาเลยอ่ะ
<laughs> หอยใหญ่จริง
อืม
อ๋อขนาดไม่สดน้ำนะ
เราได้แบบ เราได้แบบบอกอ้าวซดเลยซดเลยเดี๋ยวป้าเสียใจอุตส่าห์ทำ คือจะบอกว่า ปลาทูแดดเดียวเนี่ย
อร่อยนะ
เออเราไม่เคยได้กินไม่เคยกินเฮียเคยกินแต่แบบปลาอะไรวะ
วันนั้นที่เราไปกินมันเป็นอะไรปลาทูทอดน้ำปลาเฉยๆอ๋อหรือว่ายังไง
ปลาปลาปลา ไม่ใช่ส่วนใหญ่ไปกินก็คือเป็นปลาทูทอดน้ำปลา
ปลาทูทอดน้ำปลาใช่ปะ
หรือเมนูอะไรอย่างนั้น คือเมนูเมนูปลาทูแดดเดียวเนี่ยไม่เคยกินเคยกินเคยกินแต่แบบปลาสำลีแดดเดียว ปลากระพงเหรอไม่ใช่กระพงไม่ได้กินแดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวอ่ากินปลาอินทรีแดดเดียวปลาปลาสำลีแดดเดียวแล้วก็อันเนี้ยเพิ่งเคยกินคือปลาปลาทูแดดเดียว
อ๋ออืมเมื่อกี้ก็มีนะ เมื่อกี้ก็มีนะในเมนูปลาอินทรีแดดเดียว
อืม อืม ผัดพริกเผาที่เนี่ย รสชาติจัดจ้านคือไม่ได้หวานเพราะส่วนใหญ่จะเจอ จะเจอแต่แบบพริกเผาหวานเอออันนี้เรากลับเป็นอันนี้เป็นพริกเผาน่าจะปรุงเองนะเนี่ย
อืมมันเป็นไม่ใช่พริกเผาหวาน <coughs>
เพราะว่า <coughs> เพราะว่ารสชาติไม่เหมือนพริกเผากระป๋อง
อ๋อเผ็ด
น้ำตาลสด ชื่นใจจริงๆเป็นการสดเป็นความสดชื่นนะที่ที่มากับอุณหภูมิร้อนเผา
สดชื่น อ๋อเผ็ด
อืมหอยตลับนี่แบบหนึบ หนึบมากร้านนี้มีชื่อเสียงมานานมากป่ะ แต่ก็จะมีความสับสนกันเล็กน้อยนะฮะเพราะจะมีชื่อเดียวกันแต่อยู่คนละจังหวัด ก็เมื่อกี้ยืน confirm กับน้องแล้วว่าอ๋อไม่เกี่ยวกันครับคนละร้านแค่ชื่อเหมือนกันเฉย
น้องบอกว่าที่ชะอำมีร้านเดียว
ๆก็มีสาขาเดียวเขาบอกมีสาขาเดียวที่นี่
ที่ชะอำจะมีอยู่แค่ร้านเดียว
โอ้ ใช่มีที่เดียว
แต่ที่อื่นไม่รู้
ไม่รู้จังหวัดอื่นไม่รู้
ใช่เหลือกี่ตัว
น่าจะประมาณสามหรือสี่ตัว
เหลืออีกกี่ตัวนะ
สามหรือสี่ตัว
โอ้โห
โอ้ยเยอะกว่านั้นว่านี่ไงหมดแล้ว
เยอะเนี่ย
อืมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วประมาณสี่ถึงสามตัวครบละถ้าเพื่อนๆอยากมาตามชิมร้านนี้นะครับแนะนำให้มาตอนบ่ายๆร้านจะแบบ low low season นิดนึงแต่ถ้ามาเที่ยงกับเย็นเนี่ย high season ที่จอดรถก็ไม่มีขอบอกจริงๆแบบ
อันนี้คือร้องไห้เขาเผ็ด <laughs> ซีซาซีซา
<laughs> คือจะขัดใจปะล่ะ
เผ็ดก็คือเหมือนว่าถ้าใครไม่ได้หิวมาก
อืม
ไหวอยู่ก็
อืม
เลยบ่ายโมงมาเนาะ
อืมเพราะส่วนใหญ่คนคน check out ไงใช่เขาช่วงคน check out เสร็จปุ๊บเขาก็ไม่มีอะไรเขากินข้าวก่อนก่อนกลับหรือจะไปไหนต่ออย่างเงี้ยเออเขาใช้วิธีแบบอ่ากินข้าว
ใช่ ใช่
check out เสร็จก็มากินข้าวเพราะนั้นตอนช่วงบ่ายโมงนี่คือเต็มร้านไม่มีคนไม่มีที่นั่งไม่มีที่จอดตอนมาเมื่อกี้ตกใจเปิดมาขับรถมาอ้าวทำไมไม่มีคนเลยอ้าวร้านเขาปิดแล้วเหรอทำไมปิดเร็วมันปิดร้านเร็ววันนี้ขายหมดแล้วเหรอเดี๋ยวอดกินแล้ว
โอ้
พอดีหมอบอกว่าร้านเขาเปิดถึงกี่โมงนะ
สามทุ่ม
อ่า
เดี๋ยว
ร้านเปิดถึงสามทุ่ม
ไปดูใน Google นะคะ
อืมถูกผิดไงเฟิร์มกับร้านคือพูดถึงปลาทรายเมนูปกติอะครับปลาทรายเนี่ยจะสั่งอยู่ประมาณสองสามเมนูด้วยกันก็คือ
ทอดกระเทียม
อ่ะอืมถูกมีปลาทรายทอดกระเทียมปลาทรายทอดขมิ้นแล้วก็แกงป่าปลาทรายสามเมนูเนี้ยที่ที่นิยมกินคนรุ่นเฮียนะถ้าแบบไม่รู้จะกินไม่รู้จะสั่งอะไรก็เนี่ยครับแต่ปลาทรายทอดขมิ้นก็จะแบบจะเป็นสีเหลืองๆอะเหมือนขมิ้นที่มาใส่แกงป่านี่แหละ
<coughs>
รสชาติตูดีแต่เป็นแบบแห้งอืมตอนหวานเค็ม
ใช่เหมือนแบบ
ๆเหมือนเนื้อแดดเดียว
ชุบน้ำปลาหวาน
เอออะไรประมาณนั้นอ่าได้น้ำตาลสดตอนอากาศร้อนๆนี่
ชุ่มชื่น
สดชื่นมากอ่ะถ้าไม่ได้น้ำตาลสดก็คงแย่เพราะอาหารกับข้าวทุกอย่างอร่อยและเผ็ดมากเคยมีคนเขียนรีวิวไว้เหมือนกันนะบอกว่าอาหารอาจจะเผ็ดไปสักนิดหนึ่งสำหรับบางคนสำหรับเราโอเค
รสชาติจัดจ้านเลย
รสชาติจัดจ้าน
ไปเช็คบิล
ไม่ใช่ปัญหาเช็คบิลกันดีกว่าอืมมีปลากุเลาต้มส้มด้วยเมนูแบบบ้านๆนี่สุดยอดหมึกผัดกะปิเงี้ย
มัน มันต้องกินเมนูแบบอย่างเงี้ย
เออ
แบบแซ่บๆ
ใช่อินทรีแดดเนื้อแดดหมูแดดปลาทูแดดมีครบเลยครับ เจ็ดเจ็ดร้อยสิบบาท
ก็ไม่แพงนะกับข้าว เราเรากินกับข้าวแบบธรรมดาเลยอะ ประมาณนี้
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ
อ่า
เมนู
ไม่ไหวแล้ว
ตามนี้ราคานี้ ไม่ไหวละ
เผ็ด
เดี๋ยวไปหาของกินมื้อเย็นกัน
ป่ะ
ไป